ได้การได้การพี่น้องต่อไป พี่น้อง พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง แม่งอีดครับผมหวกหวกนี่ มีแต่หวกเขียดที่เขียดที่หน้าพี่น้องหลายต้นมาก ครับหวกกบก็มีหน่อยบ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่าเจ็ดหวกเขียดที่หน้า หลายครับพี่น้องหวกเขียดที่หน้าตัวบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าห่างหลายอยู่ครับ พ่อได้ ไปอยู่ไปกินอยู่ดอกพี่น้อง มาลองเอาครับพี่น้องมานั่นเอา น้ำก็สิแห้งหมดแล้วล่ะครับ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินนะพี่น้อง นี่ครับผมหวกเขียดจิโม่พี่น้อง กับแมงอีด พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง หาไปพ่อได้แกงในหมกครับผม อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน ผู้ลางคนก็บ่ฮู้เลยพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดหยัง ขี่รถมานำทางนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า ผู้เมียก็ตอบว่าเพิ่นสอนฮวกว่าซั่นว่าผู้บ่ฮู้เนาะ ผู้บ่เคยหาอยู่หากินนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้จักเลยว่าเฮามาเฮ็ดหยังเนาะ ครับ พ่อมีพ่อได้ไปอยู่ไปกินอยู่ดอกพี่น้อง ครับฮวกเจ็ดที่หน้าฮวกไอ้กับแมงอีดฮวกกบบ่หลายโตพี่น้อง ได้หมองละ สองสามตัวอยู่ครับฮวกกบ ส่วนมากสิมีแต่ฮวกเจ็ดที่หน้าพี่น้องงามนี่ เพราะว่าน้ำในหน้าก็ ยังอยู่พี่น้องเพราะว่าตัวโซนนี่เป็นบ่ทันได้ว่านเขาครับ พ่อได้มาสอนกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำปกติแห้งหมดแล้วล่ะ